อาถรรพ์กากบาทฝ่ามือเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง อาถรรพ์กากบาทฝ่ามือแรงบางครั้งก็เห็น เรื่องบางเรื่องที่ท่านไม่อยากเห็น เรื่องบางเรื่องในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวสิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาไม่อยากเห็นกัน เราพลาดพลั้งไปเห็นเข้า ไม่ว่าจะเห็นเป็นเงาเป็นรูปร่างเป็นลักษณะท่าทางต่างๆนะครับท่านอาจจะเห็นแล้วเขามีลักษณะแปลกๆมันคือตัวอะไร มันคือแบบไหน มันคืออะไร มันคือจอมขมังเวทหรือว่าอะไร หรือว่ามันเป็นสิ่งเรื่องราวลึกลับ สิ่งที่ท่านเห็นนั้น บอกได้เลยว่าบางครั้งบางคราว อาถรรพ์กากบาทก็เห็นได้ ดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าท่านเห็นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะตามติดท่านไป เขาจึงบอกว่าเห็นแล้วอย่าทัก ได้ยินเสียงอย่าทัก เจอสิ่งไหนก็อย่าทักเงียบเข้าไว้ ไม่งั้นมันจะเข้า ไม่งั้นมันจะอยู่ด้วย ไม่งั้นมันจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า มันไม่ไปไหนมันตามติดตัวท่านไปตลอด เรื่องบางเรื่องเห็นก็ทำเป็นเงียบ เห็นก็ทำเป็นไม่รู้ ดวงตา แสงแววประกาย ทำให้ท่านรู้สึกหวาดกลัว ตามันแยกออกมันนิ่งเงียบ สงัด ไม่พูดไม่เอ่ย ครับ ยิ้มเยาะอย่างเดียวมันเกิดอะไรขึ้น มันเข้ามายิ้มเยาะเข้ามาจ้องหน้ายิ้มเยาะ ท่านพยายามบังคับจิตใจบังคับร่างกาย บังคับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเขากลับหัวเราะ ท่านสวดคาถานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถาพุทธคุณนะครับหรือว่าคาถาทางด้านบวก เขาก็สวดเป็น เขากลัวที่ไหนล่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ กวนนะครับจะใช้คำว่ากวนประสาทก็ยังได้ มันเป็นสิ่งต่างๆที่เรื่องราวลึกลับมันเป็นนิสัยของเขาตามติดไปเมื่อเขาเป็นวิญญาณ ถ้าท่านเห็นแล้วนะครับแล้วเราจะเอามันออกไปได้ยังไง แน่นอนครับท่านต้องมีคาถาเวทมนต์ นะครับท่านต้องมีพลังจิต นะครับท่านต้องมีชิงไหวชิงพริบหลอกล่อ ดูดมันออกไป ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ นะครับ ฟันฟากนะครับฟันแล้วก็ดึงจิตออกไปนะครับไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็เลือกบ้านมุมเลือกบ้านดีๆเลือกสวนไร่นาทุ่งข้าว นะครับไปเลือกดีๆตรงที่ไม่มีคน ไม่ใช่ท่านขับกลับย้อนมาหรือว่าเดินไปย้อนไปที่นั้น มันก็ตามมาอีกสิ ก็หลบหลีกให้ดีนะครับฟันแล้วก็เดินหลบไปเลยอย่าหันหลังกลับอีก เซนส์ต่างๆ sixth sense เข้ามาสัมผัสพิเศษรูปรสกลิ่นเสียง การขนลุกขนชันเป็นสัญญาณบอกกล่าวอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องสมมุติเรื่องมโนขึ้น สำหรับสายอาถรรพ์กากบาทมันไม่ใช่เรื่องมโนครับ เรื่องสัญญาณบอกกล่าวสิ่งต่างๆนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกหนาวสั่นกระวนกระวาย นะครับไม่แช่มชื่นมืดบอด คิดอะไรไม่ออกจิตตกพังวินาศ ตึงเครียดกับปัญหาต่างๆหาสาเหตุหาวิธีแก้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น ก็สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอยู่แล้วเส้นกากบาทที่เต็มฝ่ามือกากบาทสเปสปะนะครับย้ำนะครับไม่ใช่กากบาท X ตรงกลางหัวใจ กากบาท X ตรงกลางหัวใจเซนส์แรงประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองกากบาทต้องอยู่ตรงไหนล่ะ นะครับกากบาทสเปสปะเกิดขึ้น แต่ถามว่าเห็นไหม ก็ในเมื่อดวงมันเป็นอย่างนั้นแล้วจะไม่เห็นได้อย่างไรล่ะ ท่านก็ต้องเห็นอยู่แล้วล่ะ แต่เห็นน่ะมันไม่เห็นสิ่งดีๆไง มันเห็นสิ่งที่ไม่ดีมันเห็นเงามืดมันเห็นสิ่งชั่วร้ายมันเห็นสิ่งที่ไม่อำนวยชัยให้แก่ท่าน สิ่งเหล่านั้นคอยประหัตประหารยามเวลาท่านดวงตก เจอเรื่องราวร้ายๆดวงตกย่ำแย่ ไม่ประสบความสำเร็จไม่เจริญรุ่งเรือง ท่านต้องจิตใจฮึกเหิมสวดคาถาต่างๆเพราะว่ามีหนึ่งอยู่หนึ่งคาถาเขาเรียกว่าคาถาทำให้ฮึกเหิม ทำให้มันสู้ได้ทำให้มีใจจิตใจที่ไม่กลัว เราจะไปกลัวมันเพื่อนะครับด่ามันเลยนะครับด่ามันเลยไล่มันไป นะครับผมแต่ไล่มันไม่ไปมันยิ้มเยาะ นะครับผมก็ต้องเจอดี นะครับ ปราบด้วยศัตรูนะครับอาถรรพ์ นะครับหรือพลังนะครับองค์เทพนารายณ์ เมตตาเหยียบย่ำศัตรูให้พังพินาศ มาลายหายไปสิ้น แล้วมันยังจะอยู่อีกไหมครับ ถ้าท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับ ท่านต้องรีบศึกษาคาถาเวทมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิด กัน ถอน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็น นะครับไม่ว่าจะจับแตะต้อง ถ้าไม่เป็นแย่แน่ครับ หาวิธีเท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้ ดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก นะครับในเมื่อดวงชะตาท่านแรงเห็นในสิ่งเหล่านั้นถ้าเห็นปุ๊บนะครับแตะต้องปุ๊บดวงจะร่วงครับ จะไม่แรงอีกต่อไป จะไม่รวยไม่มีข้าวกินติดติดขัดขัดแต่ถ้าท่านแรงมากๆพวกนี้มันจะทำอะไรไม่ได้ นะครับมันก็รอจังหวะแอบดูแอบซ่อนแอบหลบ ถ้าทำท่านไม่ได้ก็เล่นลูกหลานท่าน ถ้าทำไม่ได้นะครับมันก็ไม่ยุ่งเกี่ยวก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านเห็นมันคืออะไร นะครับถ้าบางคนเขาเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเป็นทางด้านเรื่องสุขภาพ นะครับเพราะว่าในตำราเชื่อไว้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันมาเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับมันจะนำพาเรื่องสุขภาพร่างกายที่ย่ำแย่ ถ้าสิ่งเหล่านี้เข้ามาท่านต้องมีวิชาพอตัว เครื่องรางของขลังพกติดตัวไว้ตะกรุดหนังเสือปกปักคุ้มครองรักษาปาราชิกป้องกันเพศภัยนะครับเข้ามาก็ถอดกางเกงโชว์เลย นะครับก็มีเกิดขึ้นในตำราเพราะว่าผี นะครับผีพายกลัวศิวลึง ครับศิวลึงเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือปลัดขิกนั่นเอง นะครับ ศิวลึงมาจากไหนก็มาจากองค์พระองค์เทพชั้นสูง องค์พระศิวะองค์พระนารายณ์ สิ่งดีๆนะครับจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับถ้าท่านเห็น ก็ทำเป็นมองไม่เห็นครับ อย่าไปบอกว่าเราเห็นนะครับก็เฉยนั่งหัวเราะไป นะครับเอ็งก็มาข้าไม่ได้สนใจ เพราะว่าข้าดวงแรงอำนาจบารมีวาสนา แต่เอ็งเข้ามายุ่งมากเอ็งก็ต้องเจอดี ปราบศัตรูหมู่มารพังพินาศสายลายมือกบาทแรงอยู่แล้วแต่ท่านต้องสู้นะครับท่านไม่สู้ไม่ได้นะครับถ้าท่านไม่สู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอัมพฤกษ์อัมพาตเจ็บปวดโรดร้าวชาไปครึ่งซีกเดินไม่ได้เจ็บปวดนะครับอุบัติเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นท่านปิดกั้นครับปิดกั้นต่อสู้กับสิ่งต่างๆอาถรรพ์กากบาทสู้มัน อย่าไปกลัว นะครับผม บอกได้เลยว่าท่านสู้ได้นะครับท่านไม่แพ้หรอก นะครับท่านจิตใจฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนานะครับผมเรามีของดีครูบาอาจารย์ทั่วบ้านทั่วเมืองจะไปกลัวอะไร นะครับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายอย่าไปกลัวครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอย่าไปกลัวครับ สวัสดีครับ